มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปส่งมอบรอยยิ้มให้กับชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะที่มีครอบครัวหนึ่งค่ะสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตจากการถูกช้างป่าเหยียบหลังจากที่เข้าไปเก็บผักเพื่อนำมาประกอบอาหารเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา ปกติลำพังครอบครัวนี้มีฐานะยากจนอยู่แล้วนะคะเมื่อขาดสมาชิกของครอบครัวไปปรากฏว่าคนที่เหลืออยู่ก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้พวกเขาเริ่มจะมีรอยยิ้มขึ้นมาแล้วล่ะค่ะหลังจากที่หลายหน่วยงานลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือลองไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้ในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
เมื่อช้างป่าในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีต้องลงมาหากินในเขตชุมชนและได้ทำลายข้าวของประชาชนจนเสียหายโหดร้ายไปกว่านั้นได้ทำร้ายแม่เฒ่าวัย 73 ปีเสียชีวิตปัญหาคนกับช้างมีมานานจนแก้ไม่ตกจะมีอีกกี่รายที่ต้องสังเวยกับปัญหาคนกับช้างแบบนี้
สร้างอ่ะ มันเป็นคนเฮ็ดให้ ไอ้ ยายอ่ะแม่ หนูเนี่ยตาย ก็อยากให้มีแบบว่าสร้างอ่ะที่เป็นหน่วยงานของอย่างกันแหละที่เป็นของสร้างนะ ให้เขารับผิดชอบตรงนี้
วันนี้หน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานเล็งเห็นปัญหาและพร้อมที่จะแก้ไขเยียวยากับญาติผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหลังช้างป่าได้บุกทำร้ายจนเสียชีวิตโดยการส่งมอบเงินช่วยเหลือให้กับญาติพี่น้องให้มีขวัญและกำลังใจสู้ต่อไป
ในส่วนของราชประชานุเคราะห์ก็มีส่วนที่ช่วยเหลือ อีกจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งในราชประชานุเคราะห์เนี่ย ทางจังหวัดก็ได้ดำเนินการประสานงานให้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ระหว่างการประสานงานก็คือในเรื่องของกองทุนสำนักนายก ซึ่งทางจังหวัดได้ประสานไปแล้วนะครับ แล้วก็รอการพิจารณาจากคณะกรรมการที่ส่วนกลางนะครับ ก็หลักๆเบื้องต้นตอนนี้มีอยู่3ส่วนนะครับ
วันนี้ความเศร้า ความสูญเสียต้องเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับใครหลายคน อยากให้เห็นถึงความสำคัญให้คนอยู่กับป่า ช้างอยู่กับคน ต้องขอบคุณน้ำใจของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ช่วยเหลือ ถึงน้ำใจในครั้งนี้ มันจะเป็นน้ำใจที่เล็กๆ ที่ได้มอบเงินช่วยเหลือ ครอบครัวเหยื่อถูกช้างป่า โดยเชื่อว่าปัญหานี้จะหมดไป และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ